เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหลเธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวไอ้ตาสวยอ่อนละทวยยามเธอยิ้มฉันใจแรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ลองสักนิดจะได้ไหมน้องผู้ชาย คงจะรู้สึกสมองแล้วแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนในฝันละเมอละฝันแม่เอ๋ยอยากอยู่ที่เดิมเป็นชิ้นในมือของเธอ ถ้าเธอได้โปรดก็ยิ่งก็คงจะดีไม่น้อยเป็นเนื้อกลอย แม่เสือสาว
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับคลิปนี้พามา test ก่อนส่งลูกค้านะครับเป็นเจ้าชุดฟังในบ้านนะครับสิบห้านิ้วสองร้อยยี่สิบบังเกอร์นะครับตัวนี้เป็นตู้สูตรบังเกอร์นะครับก็ อ่ะมา test ให้ลูกค้า เอฟ ซี แฟนเพจได้ชมคลิปนี้แนะนำลูกค้าหรือว่าท่านที่ชมนะครับแนะนำใส่หูฟังนะครับจะได้ รับฟังเสียงชัดๆของชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้นี่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับในบ้าน ในบ้านนี้ผมบอกแล้วเบสนี่เหลือมากชุดนี้นะครับก็ถ้ากลางแจ้งตอบสนองความถี่ได้ดีเลยนะครับชุดนี้ เบสกระชับนะครับตึงๆมากสำหรับชุดนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับ ตู้ยิงหลังกระบะหรือตู้ฟังในบ้านกึ่งกลางแจ้งนะครับผมบอกเลยว่า สูตรนี้ถือว่าโอเคเลย เบสกระเดื่องชัดๆนะครับฟังก็สไตล์เครื่องไฟเลยนะครับ เสียงเบสจะเป็นเสียงเบสสไตล์เครื่องไฟนะครับเบสกระเดื่องชัดๆแน่นๆจุกๆนะครับก็ชุดนี้บอกเลย ก็อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมหน่อยสำหรับรายละเอียดของชุดนี้ชุดนี้เป็นชุดฟังในบ้านลูกค้านะครับก็จะเป็นตู้ดีไซน์งานหนังทั้งใบ แล้วก็ power amp จะอยู่ด้านในตู้นะครับตัวนี้คือเก็บพร้อมฟังนะครับ ชุดนี้เป็นลูกค้าเก่าจากกรุงเทพนะครับชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ห้าของเขานะครับลูกค้าสั่งไปห้าชุดละ ก็มีขายบ้างใช้เองบ้างขายบ้างนะครับไปตามสไตล์ ก็ชุดนี้ลูกค้าบอกว่าเอาไปโชว์เอาไปใช้งานเอง อ่ะเดี๋ยวพามาดูกันหน่อยว่าชุดนี้มีอะไรบ้างชุดนี้ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับเจ้านี้จะสี่ชุดห้าชุดก็เหมือนเดิมลูกค้าขอเป็นปีคาราโอเกะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเล่นง่ายแล้วก็เสียงค่อนข้างดีลูกค้าชอบร้องเพลงได้บลูทูธได้ลูกค้าขอเป็นปีคาราโอเกะจัดให้ครับแล้วก็ เสียงกลางเสียงกลางคันนี้อ่าตู้ใบนี้ใช้เป็นแปดนิ้วสี่ดอก แล้วก็แหลม ชุดนี้ลูกค้าจะขอแหลมเยอะหน่อยเพราะว่าลูกค้าบอกว่าผมชอบฟังลูกทุ่งใสๆก็จัดให้ครับตัวนี้แหลมเป็น แหลมจาน สิบห้า มิลไว้เทเททั้งหมด แปด ดอก แล้วก็เสียงกลาง แปด นิ้ว สี่ ดอก แล้วก็เบสจะเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ สเปค สองร้อยยี่สิบ เป็นงานไทยประกอบ สองร้อยยี่สิบ ร้อยก็ประมาณ สาม นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ตู้ก็จะเป็นสูตรบังเกอร์อะคริลิกอะคริลิกก็หนา สิบห้า มิล อันนี้จะมีฝาปิดตรงกลางนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ปิดเพราะว่า สไตล์บังเกอร์มันเปิดจะโอเคกว่า อันนี้ก็เลยยังไม่ได้ปิดให้ลูกค้า แต่ลูกค้าขอให้ปิดเพราะว่าลูกค้ากลัวหนูเข้า อ่า ส่วนรายละเอียดด้านหลัง ด้านหลังลูกค้าชุดนี้ลูกค้าขอเป็นไฟบ้าน ระบบเดียวเลยนะครับ ก็ switching อยู่ด้านใน ปล่อยสายเสียบปลั๊กให้ลูกค้าอยู่นี้ switching ฝังไว้ด้านในเรียบร้อย switching เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แอมป์แท้นะครับ ไม่ต้องโมแรงโดยกำเนิด แล้วก็พัดลมนี่นะครับ ออกแบบให้ก็เป็นพัดลมเป่าเป่าลมเข้าสองตัว แล้วก็ดูดออกหนึ่งตัวนะครับ ดูดอากาศร้อนออก power ใช้เป็น สามพันห้าร้อย วัตต์ขับ สิบห้า นิ้วนะครับ หนึ่งคู่ แล้วก็ใช้เป็น เอ บี ห้าร้อยจุดสี่ ขับกลางแหลมสำหรับชุดนี้ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมฟังพร้อมส่งลูกค้านะครับ กรุงเทพมหานคร ตัวนี้ถือว่าหนักมากนะครับ ก็ขนส่งก็ต้องระมัดระวังให้ทางร้านหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเยอะมาก จากที่ชั่งเมื่อวานก็ ประมาณ เก้าสิบ กว่าโลสำหรับตู้ใบนี้ ไฟแสงสีจัดให้ลูกค้าครบๆนะครับ จบพร้อมใช้งานเลย มีตัวปรับ step ไฟได้นี่ ปรับ step ไฟได้ เจ็ด step ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับนี่ ปรับแช่ได้ ปรับกระพริบได้นะครับสำหรับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมมา test เป็นเพลงรถแห่ให้ฟังเนาะ เพราะว่า เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรด้วย ก็ test เป็นเพลงรถแห่ให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะ test เพลงอะไร ก็มา test ให้ฟังว่าตู้สูตรนี้เนี่ยมันฟังได้ทุกแนวนะครับ แล้วก็ตู้สูตรนี้ก็เดืองชัดมาก หน้าตู้ผมบอกเลยว่าจุกแน่นอนสำหรับตู้สูตรนี้ ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับสำหรับกึ่งกลางแจ้งหรือว่าตู้ฟังในบ้านคาราโอเกะต่างๆ หรือจะเป็นชุดยิงหลังกระบะนะครับ ชุดยกขึ้นยกลงสองระบบก็นี่ อันนี้เป็นชุด สิบสอง นิ้ว อันนี้เป็นตู้ฟาด ก็ถ้าสูตรตู้ฟาดกับสูตรตู้ตัวนู้นจะแตกต่างกันนะครับน้ำเสียงจะแตกต่างกันเลย ไอตัวนู้นจะได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่า ก็นี่ครับ โปรเจกต์อีกชุดนึงของลูกค้านะครับ เตรียม รอขึ้นงานก็นี่เลย สิบสอง นิ้วบังเกอร์สี่ดอก ตัวคลินิกบังเกอร์สี่ดอกกลางแปดนิ้วแปดดอกแหลมแปดดอกชุด rack แยกอ่าอันนี้รอชมนะครับ ไวๆนี้ได้ชมแน่นอน ก็เดี๋ยวชุดนี้ฝากไว้ด้วย ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้อ่ะชุดนี้งบประมาณลูกค้าจบไป สองหมื่นปลายนะครับ สองหมื่นปลายๆไม่ถึงสามหมื่น สามหมื่นมีทอนครับชุดนี้ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ราคานี้เป็นราคาโปรที่ทำให้ลูกค้าพร้อมฟังนะครับ รับประกันคุณภาพเสียง ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ้า สิบห้า นิ้วบังเกอร์นะครับ พร้อมฟัง จะเอาเป็นตู้แยก ตู้รวมแบบนี้ หรือจะทำเป็นตู้ยกขึ้นยกลงหลังกระบะ เราจัดให้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือเราทำตามโจทย์ให้ลูกค้าว่า ลูกค้าอยากได้แบบดูหนังฟังเพลงฟังในบ้านในห้อง ผมบอกเลยว่าชุดนี้จบแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อท้ายคลิปเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อาร์มออโต้ซาวด์ ตาคีนครสวรรค์นะครับ
ใส่ไหนใส่ทาลังใส่ผงใส่ผักจากหนักคงสวยอะอาหมอยไม่ชอบยิงพักป้ามองเดี๋ยวตั้งพักถึงอาหมอยอะบางมองอาจจะโทษทีขายดีนะคงสวยอะพรุ่งนี้มาใหม่